เนี่ยครับวิธีการ หมักแล้ว นะครับนะปลาเนี่ยน้ำมันก็จะออกขนาดนี้พี่น้อง ออกขนาดนี้นี่หลายกิโลนะครับน้ำออกมาประมาณ สามสี่ กิโลได้ อ่าเอาสับปะรดใส่เลย เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนกระบวนการหมักปลาร้าทอดนะครับอ่านี่ครับใส่สับปะรดลงไป ใส่แค่สองอย่างแค่นั้นนะครับพี่น้องใส่ สับปะรด กับข้าวคั่วนะครับ เราจะใช้วัตถุดิบแค่สี่อย่างเนาะที่พี่น้องทราบกันด้วยดีมาผมซันดาฟาร์มทำปลาร้าทอดใส่แค่สี่อย่างไม่ใส่เครื่องปรุงเยอะครับใส่ปลาใส่เกลือ ใส่สับปะรดใส่ข้าวคั่วหมักเอาไว้สิบห้าวันส่งให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้กินได้เลยครับกับรสชาติเค็มพอดีนิดอ่าเค็มไม่มากนะครับแต่มีรสเปรี้ยวด้วย แล้วก็เนื้อก็จะอร่อยครับพี่น้องทานกับข้าวร้อนๆสุดยอดครับ